สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูอีกฟีเจอร์หนึ่งของ Golf Infra นะครับ ก็คือการตั้งชมรม การตั้งกลุ่มหรือสมาคมต่างๆนะครับ เราทำได้เพียงแค่ไม่กี่ขั้นตอนนะเพียงแค่ไม่กี่วินาทีก็สามารถที่จะใช้ระบบเกี่ยวกับสมาคมชมรมของทุกคนได้แล้วนะครับเริ่มต้นนะครับ ก็เข้าไปที่ Golf Infra เหมือนเดิม ค้นหาจาก Google ก็ได้นะครับ แล้วก็ล็อกอินนะครับ ล็อกอินด้วย Google หรือ Line ด้วยก็ได้ ตอนนี้ Facebook เรายังล็อกอินไม่ได้นะครับ ได้แค่ในส่วนของ dev อยู่นะครับ เพราะต้องจดรูปแบบบริษัทก่อนให้ล็อกอินด้วย Google ครับก็จะเข้ามาหน้า landing page นะครับนั่นนี่ก็เหมือนเดิมว่าเรามีการแข่งขันอะไรบ้างนะครับ มีอะไรที่เป็นปฏิสัมพันธ์กับอะไรบ้าง ตอนนี้ครับให้ทุกคนมาดูที่เมนูนี้นะครับ ก็คือองค์กรของคุณหรือว่า your corporate นะครับ นี่ก็จะดูทั้งหมดเลย ถ้าเกิดคุณมีทั้งสนามกอล์ฟก็เป็นของคุณเองครับคลับชมรมต่างๆ ที่คุณเป็นสมาชิกอยู่ driving range ที่คุณเป็นสมาชิกอยู่นะครับถ้าเกิดเขาจัดระบบสมาชิกให้คุณนะครับ ตอนนี้เรามาสนใจตรงที่ชมรมสมาคมนะครับ Society นะครับของคุณกดเข้าไปนะครับ ตอนนี้เรายังไม่มีชมรมที่เราเข้าไปอยู่ ไม่มีปัญหาครับ เราสามารถสร้างได้นะครับ เพียงแค่ไม่กี่วินาทีนะครับ ให้กดที่ปุ่มเพิ่มชมรมหรือสมาคมปุ่มนี้นะครับ กดไปเลยนี่ตอนนี้ก็จะ default มาที่ Golf Club นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อชมรมของคุณเลยหรือกลุ่มของคุณก็ได้ เอาเป็นกลุ่มสิงห์ชื่อภาษาอังกฤษก็จะใส่ไปก็ได้นะครับ รายละเอียดก็ใส่ไปนะครับ ถ้ามีเว็บไซต์ไหมก็ใส่ไปด้วยนะครับ จากนั้นเราไปเลือกแผนที่นะครับ ก็คืออยากจะบอกให้ทางคนในกลุ่มว่าเนี่ยจุดกึ่งกลางของเราเนี่ยของชมรมเราเนี่ยมันอยู่ประมาณละแวกไหน อาจจะไม่ต้องเป๊ะๆก็ได้นะครับ อย่างน้อยคือมันก็จะวันหนึ่งถ้าฟีเจอร์ในการค้นหาสนามกอล์ฟหรือสนามไดร์ที่อยู่ใกล้ๆกับชมรมของคุณเนี่ยก็จะขึ้นมาได้ง่ายนะครับแล้วก็ไปเลือกจากแผนที่หรือเอาตำแหน่ง geolocation มาใส่ก็ได้นะครับถ้าเลือกแผนที่นะครับนี้ผมก็ default ไปที่อนุสาวรีย์ นี่เราก็เลือกเลยว่ามันอยู่ประมาณแถวๆไหน มัวๆไป อำเภอแหละสะพะอำเภอพระทองคำแต่ถ้าเกิดเราต้องการแบบ เราไม่รู้ว่าตำแหน่งที่เราอยู่เป็นตรงไหนแน่ ก็มาที่ view Google Map เราค้นหาสถานที่ได้เลยนะครับอย่างเช่น ขอนแก่น นี่ขอนแก่นนะหรือจะหาสถานที่ในสักที่หนึ่งก็ได้ในขอนแก่นสักที่หนึ่ง สถานหรือสวนสาธารณะเลย เนี่ยครับ แล้วก็มากดตรงข้างๆนะครับตรงไหนที่เราสนใจ เนี่ยเพื่อที่จะเอาตัวเลขตัวนี้ ตัวเลขตำแหน่ง Copy ปิดเลยเอามาใส่ตรงนี้ก็ได้นะครับ นี่ พอใส่ก็จากนั้นก็มากดเลือกในแผนที่เหมือนเดิมก็ดูว่าตรงนี้ถูกต้องไหมน่าจะใช่แหละ กดคลิกดูอีกทีหนึ่งก็จะบอก อำเภอจังหวัดของเรานะครับจากนั้นกดบันทึก เรียบร้อยครับ ทีนี้เราก็มีชมรมมีกลุ่มของเราแล้ว จริงๆที่ก็จบแล้วนะแต่ว่าเราสามารถที่จะไปเพิ่มคนที่เป็นสมาชิกหรือเพิ่มผู้ดูแลได้ภายในนี้อีกนะ ตัวแก้ไขก็เป็นการแก้ไขชื่อ อ่ะเดี๋ยวลองเข้าไปดูดีกว่า ที่ตอนนี้สมมติถ้าเกิดแล้วเรามาเลือกองค์กรทั้งหมดของคุณเนี่ยก็จะขึ้นมาแล้วนะ จากนั้นเรามาคลิกที่ชื่อนะครับ ก็จะเข้าสู่หน้านี้แล้ว ตรงนี้เราสามารถที่เพิ่มผู้ดูแลได้วิธีการเพิ่มนะครับ กดเพิ่มเข้าไป นี่มันจะมีทั้งหมด4 role ให้ครับก็คือ BU Admin ถ้าใครได้ BU Admin เนี่ยจะมีค่าใกล้เคียงกับ Master แต่น้อยกว่าเดิมนิดนึงก็คือทำได้ทุกอย่างที่มีในนี้นะครับ แล้วก็ Member Management คือเราสามารถที่จะเพิ่มสมาชิกได้นะครับแล้วก็ Competition Staff ก็คือสามารถสร้างการแข่งขันได้ ถ้าเกิดใครได้ BU Admin เนี่ยเป็น BU Admin แล้วหรือเป็น Master เนี่ย ก็จะได้3สิทธิ์นี้ ไปเลยโดยปริยายนะครับอ่ะวันนี้เรามาเพิ่มผู้ดูแลดีกว่ากดที่ตรงนี้ครับ พิมพ์ชื่อเลย เดี๋ยวผมลองเอาชื่อที่ขึ้นต้นด้วย L แล้วก็ที่มี N เอาใครดี เอาใครดีสักคนนะขอตัวอย่างแล้วกันอ่ะคนนี้แล้วกันนะครับ ต้องการให้เขาเป็นใคร ให้เป็น BU Admin เลยก็ได้ กดเพิ่ม นะครับ ถ้าเป็น BU Admin เขาก็จะได้สิทธิ์2สิทธิ์นี้ด้วย เราก็สามารถเอาออกได้นะครับเพิ่มได้ อย่างนี้ก็ได้นะครับแต่จะไม่สามารถที่จะกำหนด Master ได้นะครับ ให้เป็น BU Admin ไป แล้วก็เอา ตัวข้างหลังออกนะครับ หรือสามารถลบก็ได้ นะครับแล้วก็เพิ่มได้เรื่อยๆนะครับ จากนั้นนะครับตัวนี้ครับ Member คือสมาชิกที่อยู่ในชมรมเรานะครับ กดเพิ่มสมาชิก ตัวนี้ search นะครับมันจะเอาข้างบนนี้ก็คือเราสามารถที่จะค้นหาได้ว่า ID ของคลับเราเนี่ย ID เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่สามารถค้นหาได้อย่างเช่น ID ที่1 10 ถึง 30 อย่างเงี้ยครับก็คือจะเอา ID ที่ 1 แล้วก็ ID ที่ 10 ถึง 30 กดค้นหาตัวนี้เราไม่มีนะครับ หรือจะค้นหาชื่อหรืออีเมลก็ได้นะครับหรือจะหา Handicap ก็ได้นะครับก็ใส่เป็น format 10 20 30 หรือ 10 ถึง 18ครับตามตัวอย่างนี้ได้เลยนะครับ อ่ะโอเคแต่ว่าเนื่องจากตอนนี้เราไม่มีสมาชิกนะ เราเพิ่มสมาชิกก่อน ในเวอร์ชันนี้นะครับเรายังเปิดให้ทุกคนเนี่ยสามารถสร้างกลุ่มของตัวเองได้อิสระเลยนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆด้วยในอนาคตก็ยังไม่มีแผนที่จะมีซึ่งก็คงไม่มีแหละเพราะเราไปหารายได้ทางอื่นดีกว่านะเพราะเราต้องการให้สร้างสังคมการเล่นกอล์ฟของประเทศไทยเรา นะครับเพราะฉะนั้นระบบฟรีถามว่าเอารายได้มาไหนเดี๋ยวค่อยว่าอ่ะตอนนี้มาดูเพิ่ม member ก่อนนะครับเพิ่ม member เนี่ยมันจะมีช่องนี้โผล่ขึ้นมาเหมือนกันนะครับจะแตกต่างตอนแก้ไขนะ เราก็พิมพ์ชื่อเลยผมต้องหาชื่อสักคนหนึ่งชื่อนายปัจจัยแล้วกันปัจจัย ดูซิมีไหมไม่มีแต่เรารู้แหละว่าคนชื่อปัจจัยมีสมมุตินะ เรามา register ได้นะครับตอนนี้นะเวอร์ชันนี้ เราสามารถให้ register ได้ด้วยอีเมลจะเป็น key หลักนะครับเดี๋ยวผมดูซิในตรงนี้นักสู้จะเป็ดมีไหม นี่มีอีเมลนี้อยู่แล้วใช้ไม่ได้ แต่เราต้องการสร้างคนชื่อนายปัจจัย เราก็อาจจะเป็นที่อื่นไปแล้วกันนะครับ ไปอีเมลอื่น ตอนนี้เรายังไม่มีการเช็คนะ ตรงนี้นะครับสมมติถ้าเกิดเราไปใช้อีเมลใครที่มีตัวตนจริงๆเอามาใช้งานนี่ต้องคอยระวังเพราะว่าถ้าเกิดเราเอาชื่อเอาอีเมลของเขาอะที่มีอยู่แล้วนะเอามาใช้งาน แล้ววันหนึ่งคนคนนั้นเขา login เข้ามาสู่ระบบโดยที่ก่อนหน้านี้เขาอาจจะไม่เคยเป็น member นะแต่ว่าวันหนึ่งเขาเป็น member แล้วเขาจะ take over account นี้ไปเลย account ตัวนี้ จะไม่เกี่ยวกลุ่มของคุณนะก็คือเขาสามารถที่จะแก้ไขชื่ออะไรของเขาได้จะถามว่ามีประเด็นอะไรไม่มีประเด็นเพียงแต่ว่าก็เป็นการคืนอีเมลตัวนี้ให้เขาเท่านั้นเองตอนนี้เราเปิดให้ register ได้โดยที่ยังไม่ต้อง verify อีเมลนะครับเพราะเนื่องจากว่าผู้ใช้ยังไม่มากแล้วบางคนไม่มีอีเมลจริงแต่เป็นนักกอล์ฟอะแล้วต้องการอยู่ในกลุ่มนะครับ ชื่อ คุณปัจจัยธรรมยุทธ์สมมติ เราก็กด enter ได้เลยนะครับ เรียบร้อยคุณปัจจัยก็จะมาแล้วตอนนี้คุณก็สามารถที่ค้นหาได้แล้ว การค้นหา เนี่ยปัจจัย ค้นหาได้ทั้งชื่อและอีเมลนะครับ เนี่ยเพิ่มมาแล้วแล้วคราวนี้ก็ดูว่าชมรมหรือสมาคมบางที่เนี่ยเขาจะมี club ID ของเขาอยู่แล้วนะเราก็ใส่ได้เลยบางชมรมก็อาจจะขึ้นต้นด้วย400 500แล้วแต่ก็ใส่ไปเลยสมมติว่า club ID เขามีอยู่แล้ว400แต่บางที่ไม่มีไม่ต้องใส่นะไม่ซีเรียสเลย คราวนี้ก็ได้แฮนดิแคปจะใส่ไหมใส่18หรือจริงไม่ใส่ก็ได้นะ enter นะมาละ ID 400สามารถลบได้ แล้วถ้าเกิดบังเอิญว่าเห็นว่าเอ้ย อีเมลตัวนี้เดี๋ยวไปดูก่อนไปเพิ่มอีกสักคนเอาคนนี้มาดีกว่า คนนี้ เราก็บันทึกเลย นี่เห็นไหมครับชื่อเนี่ยจะเป็นชื่อที่เขาตั้งเอาไว้เพราะคนนี้เขามีตัวตนจริง แล้วจะดึงชื่อจากระบบมาแล้วคราวนี้ เมื่ออยู่ในชมรมเราเราต้องการให้เป็นชื่ออีกชื่อหนึ่งที่ไม่ใช่ชื่อหลักของเขานะเราก็ตั้งได้คุณนายเป็นนายแล้วกันนายภาคภูมิ กด enter เลย นี่ครับแล้วก็สามารถที่เปลี่ยนชื่อเขาได้นะ แล้วก็จากนั้นก็ลองค้นหาดู นะครับ เลือก active inactive สมมติถ้าเกิดเขาไม่เป็นสมาชิกแล้วเราก็สามารถที่จะแก้ไขได้ครับว่าไม่เป็นสมาชิกแล้ว ใส่โน้ตไปก็ได้ไม่เกิน 1,000 ตัวอักษร กันเลยครับ เรียบร้อยแล้วการจัดการบริหารชมรม ง่ายๆ คราวนี้นะครับในหน้าจอของชมรมเราเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะมีบางชมรมเขาอยากได้เป็นหน้าจอของตัวเองเลยเป็นแบบขึ้นมามีโลโก้ชมรมอะไรพวกนี้ก็สามารถที่ทำได้แต่ว่ายังไม่ใช่ณตอนนี้ครับเพราะว่าเนื่องจากว่าทีมงานของเราต้องเอามาพัฒนาตัว Core System ก่อนจะมาทำตัวเพจตัวนั้นน่าจะใช้เวลานานพอสมควรในการทำ นะครับแล้วก็มีส่วนหนึ่งคือเกี่ยวกับการจัดการคูปองนะครับการจัดการคูปองเนี่ยอย่างเช่นบางชมรมเนี่ยอาจจะมีคูปองเอาไว้ให้ใช้งานได้ว่าต้องการเอาคูปองตัวนี้เอาไปตีที่สนามสนามนึงแล้วได้ตีฟรีหรือเอาไปแลกเป็นอะไรแล้วแต่จะมีการจัดการบริหารคูปองตรงนี้ได้แล้วก็สามารถแจกจ่ายสมาชิกบางคนเอาไปใช้งานได้ผ่านแอปพลิเคชันเรานะครับซึ่งตอนนี้จะจำกัดการใช้อยู่ยังไม่เปิดให้ท่านได้ใช้นะครับแล้วก็ส่วนข้างล่างนี่ครับการแข่งขันนะเมื่อเรามีกลุ่มมีชมรมของเราแล้วเราสามารถจัดการแข่งขันได้ก็กดจัดการแข่งขัน ครับก็ใส่ชื่อการแข่งขัน สนามนะครับ สนามแล้วก็ใส่ไปถ้าเกิดเราไม่รู้จะใส่สนามอะไรไม่ต้องใส่ก็ได้เพราะบางสนามอาจจะไม่มีในระบบเราวันที่เริ่มแข่งขันนะครับก็จะเป็น format ของเดือนวันแล้วก็ปีคศนะครับอย่างเช่นเราต้องการแข่งเดือนที่2 2วันที่14 14 กุมภาเลย2026อย่างเงี้ยครับแล้วก็เวลา 7:18 นาทีสมมติได้ time slot ตรงนี้ก็จะกดลูกศรขึ้นลงก็ได้เป็น AM หรือ PM หรือไม่ก็พอกดตรงนี้ก็ได้ ได้เหมือนกันนะครับแล้วแต่สะดวก เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวลงรายละเอียดอีกทีแล้วกันเนาะการแข่งขันเป็นแบบ 36 System หรือเป็นแบบ Stableford เพราะตอนนี้ระบบของเรา support ทั้ง 36 System และ Stableford แล้วก็การจัดเรียงกิ้งการจัดเรียงพวกนี้ก็ตาม USGA นะครับมีการ call back กลับไปด้วยเมื่อแต้มเท่ากันนะครับแล้วก็การคำนวณ เท่านี้ครับจบแล้วครับสำหรับการจัดการบริหารชมรมนะครับเดี๋ยว จะทำคลิปสำหรับการสร้างการแข่งขันต่อไปนะครับสำหรับเวอร์ชันใหม่